รอทเนาะเนี่ยค่ะ แครอทลูกชิ้นมะเขือเทศถั่วฝักยาวนะคะถั่วฝักยาวก็ น้องมนก็ นี่ที่ไปเจอที่ตลาดนั้นเขาเหลือกำสุดท้ายนะคะก็จะเหลืออะไรที่แบบไอ้นี่มากนะคะเราก็สามารถที่จะอร่อยได้นะคะถ้ามีแครอทเนาะเนี่ยค่ะ แครอทลูกชิ้นมะเขือเทศถั่วฝักยาวนะคะถั่วฝักยาวก็ น้องมนก็ นี่คือ ไม่เปรี้ยวมากไม่หวานมากแล้วก็ไม่เค็มมาก นะ ไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำอย่างเงี้ยนะคะคู่กันกับไหลบัวก็ได้นะคะ และอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเรามี ข้าวโพดเราก็ใส่ข้าวโพดเข้าไปคือ ไม่เปรี้ยวมากไม่หวานมากแล้วก็ไม่เค็มมาก นะ อะไรที่แบบไอ้นี่มากนะคะเราก็สามารถที่จะอร่อยได้นะคะถ้ามีอะไรที่แบบไอ้นี่มากนะคะเราก็สามารถที่จะอร่อยได้นะคะถ้ามี การปรุงให้สุกโดยการลวกนิดนึงนะคะแล้วก็จะกรอบอร่อย นะคะ เนี่ยแหละค่ะคือไม่ต้องทำอะไรนะคะวันนี้ ก็จะมีลูกชิ้นหมู นะคะก็วันนี้ได้ ไหลบัวมานะคะ เครื่องที่ใส่ก็จะเป็นลูกชิ้นหมูนะคะในวันนี้นะคะ มีผัดนี่นะคะ แล้วจะมีผักแหนมนะคะในวันนี้นะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำอย่างเงี้ยนะคะคู่กันกับไหลบัวก็ได้นะคะ และอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเรามี ข้าวโพดเราก็ใส่ข้าวโพดเข้าไปอะไรที่แบบไอ้นี่มากนะคะเราก็สามารถที่จะอร่อยได้นะคะถ้ามีตำไหลบัวนะคะตำไหลบัว เห็นไหมคะมะเขือเทศสดๆพริกสวยๆเลย แล้วจะมีผักแหนมนะคะในวันนี้นะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ที่เมื่อ ตอนที่ทำนั้นก็ได้เจียวกระเทียมนะคะเพื่อที่จะใส่กับ ต้มจืดเราก็เลยเอาเนื้อที่เมื่อ ตอนที่ทำนั้นก็ได้เจียวกระเทียมนะคะเพื่อที่จะใส่กับ ต้มจืดเราก็เลยเอาเนื้อ อร่อย รสชาติก็จะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ แครอทเนาะเนี่ยค่ะ แครอทลูกชิ้นมะเขือเทศถั่วฝักยาวนะคะถั่วฝักยาวก็ น้องมนก็ นี่ มีพริกไทยด้วยนะคะเนี่ย หอมๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือต้องทานแล้วล่ะค่ะคือถ้าไม่ทานนี่หมี่จะแห้งแน่ๆเลยนะคะมีพริกไทยด้วยนะคะเนี่ย หอมๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือต้องทานแล้วล่ะค่ะคือถ้าไม่ทานนี่หมี่จะแห้งแน่ๆเลยนะคะเพื่อนๆคะมานะคะวันนี้นะคะตำไหลบัวถั่วฝักยาว นะคะจะเป็นอย่างนี้เลยมีเครื่องแนมเพื่อนๆคะมานะคะวันนี้นะคะตำไหลบัวถั่วฝักยาว นะคะจะเป็นอย่างนี้เลยมีเครื่องแนม มีผัดนี่นะคะ เป็นลูกชิ้นนะคะวันนี้ ก็จะมีอันนี้เป็น มีผัดนะคะมีผัดน้ำมัน แล้วจะมีผักแหนมนะคะในวันนี้นะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำอย่างเงี้ยนะคะคู่กันกับไหลบัวก็ได้นะคะ แล้วอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเรามี ข้าวโพดเราก็ใส่ข้าวโพดเข้าไปเลยนะคะวันนี้ ก็จะมีลูกชิ้นหมูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ คือไหลบัวนี่ ถ้าจะให้อร่อยนะคะน้องมนก็เอาไป ทำผ่าน มีผัดนี่นะคะ ที่เมื่อ ตอนที่ทำนั้นก็ได้เจียวกระเทียมนะคะเพื่อที่จะใส่กับ ต้มจืดเราก็เลยเอาเนื้อ คือแล้วแต่ว่าเราชอบทานอะไรเนาะนะคะ หมี่ของนวมนนะคะนี่ ก็จะมีกระเทียม เห็นกระเทียมไหมคะ แล้วจะมีผักแหนมนะคะในวันนี้นะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ มีพริกไทยด้วยนะคะเนี่ย หอมๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือต้องทานแล้วล่ะค่ะคือถ้าไม่ทานนี่หมี่จะแห้งแน่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ คือแล้วแต่ว่าเราชอบทานอะไรเนาะนะคะ หมี่ของนวมนนะคะนี่ ก็จะมีกระเทียม เห็นกระเทียมไหมคะ ใครที่แบบไอ้นี่มากนะคะเราก็สามารถที่จะอร่อยได้นะคะถ้ามีตำไหลบัวนะคะตำไหลบัว เห็นไหมคะมะเขือเทศสดๆพริกสวยๆเลยเป็นลูกชิ้นนะคะวันนี้ ก็จะมีอันนี้เป็น หมี่ผัดนะคะหมี่ผัดน้ำมัน เพื่อนๆคะมานะคะวันนี้นะคะตำไหลบัวถั่วฝักยาว นะคะจะเป็นอย่างนี้เลยมีเครื่องแนมแครอทเนาะเนี่ยค่ะ แครอทลูกชิ้นมะเขือเทศถั่วฝักยาวนะคะถั่วฝักยาวก็ น้องมนก็ นี่ใช่ คือแล้วแต่ว่าเราชอบทานอะไรเนาะนะคะ หมี่ของนวมนนะคะนี่ ก็จะมีกระเทียม เห็นกระเทียมไหมคะ ตำไหลบัวนะคะตำไหลบัว เห็นไหมคะมะเขือเทศสดๆพริกสวยๆเลยส่วนที่ เหลือจากเจียวกระเทียมใส่ต้มจืดแล้วก็มาผัดหมี่นะคะมันก็จะ ไม่เกิดความมันมากนะคะนี่ ตำไหลบัวนะคะตำไหลบัว เห็นไหมคะมะเขือเทศสดๆพริกสวยๆเลยที่เมื่อ ตอนที่ทำนั้นก็ได้เจียวกระเทียมนะคะเพื่อที่จะใส่กับ ต้มจืดเราก็เลยเอาเลยนะคะวันนี้ ก็จะมีลูกชิ้นหมูนะคะ มีผัดนี่นะคะ ในส่วนที่ เหลือจากเจียวกระเทียมใส่ต้มจืดแล้วก็มาผัดหมี่ นะคะมันก็จะ ไม่เกิดความมันมากนะคะนี่ ที่เมื่อ ตอนที่ทำนั้นก็ได้เจียวกระเทียมนะคะเพื่อที่จะใส่กับ ต้มจืดเราก็เลยเอาเนื้อ คือแล้วแต่ว่าเราชอบทานอะไรเนาะนะคะ หมี่ของนวมนนะคะนี่ ก็จะมีกระเทียม เห็นกระเทียมไหมคะ อร่อย รสชาติก็จะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ ไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำอย่างเงี้ยนะคะคู่กันกับไหลบัวก็ได้นะคะ แล้วอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเรามี ข้าวโพดเราก็ใส่ข้าวโพดเข้าไปที่ไปเจอที่ตลาดนั้นเขาเหลือกำสุดท้ายนะคะก็จะเหลือ ตำไหลบัวนะคะตำไหลบัว เห็นไหมคะมะเขือเทศสดๆพริกสวยๆเลยคือ ไม่เปรี้ยวมากไม่หวานมากแล้วก็ไม่เค็มมาก นะ แครอทเนาะเนี่ยค่ะ แครอทลูกชิ้นมะเขือเทศถั่วฝักยาวนะคะถั่วฝักยาวก็ น้องมนก็ นี่ การปรุงให้สุกโดยการลวกนิดนึงนะคะแล้วก็จะกรอบอร่อย นะคะ เนี่ยแหละค่ะคือไม่ต้องทำอะไรคือ ไม่เปรี้ยวมากไม่หวานมากแล้วก็ไม่เค็มมาก นะคะ ใครที่แบบไอ้นี่มากนะคะเราก็สามารถที่จะอร่อยได้นะคะถ้ามี เพื่อนๆคะมานะคะวันนี้นะคะตำไหลบัวถั่วฝักยาว นะคะจะเป็นอย่างนี้เลยมีเครื่องแหนมในส่วนที่ เหลือจากเจียวกระเทียมใส่ต้มจืดแล้วก็มาผัดหมี่ นะคะมันก็จะ ไม่เกิดความมันมากนะคะนี่ ก็วันนี้ได้ ไหลบัวมานะคะ เครื่องที่ใส่ก็จะเป็นลูกชิ้นหมูนะคะในวันนี้นะคะ เลยนะคะวันนี้ ก็จะมีลูกชิ้นหมูนะคะ ไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำอย่างเงี้ยนะคะคู่กันกับไหลบัวก็ได้นะคะ แล้วอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเรามี ข้าวโพดเราก็ใส่ข้าวโพดเข้าไปอีก แล้วจะมีผักแหนมนะคะในวันนี้นะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ คือไหลบัวนี่